ครับ สวัสดีครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดูต้นกระเบานะฮะ กระเบาใหญ่นะครับ เนี่ยลักษณะใบ นะ ใบจะเป็นลักษณะใบยาวฮะเงามันนะฮะ ปลายใบแหลมนะ ขอบใบจะคู่ขนานนะครับ เนี่ย นะ ตัวนี้เป็นกระเบาน้ำหรือกระเบาใหญ่นะครับ ตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงก็คือ ส่วนของเมล็ดนี่ มีรสเมาเบื่อแล้วก็มันนะครับ ตัวนี้เอาไปทำยาเกี่ยวกับพวก รักษาโรคผิวหนังนะครับ รักษาโรคผิวหนังโรคกากเกลื้อนนะฮะมะเร็งคุดทะราดนะฮะ โรคเรื้อนพวกนี้นะครับ ใช้ส่วนของเมล็ดไปหุงนะฮะ ใช้ส่วนของเนื้อในเมล็ดไปหุงกับน้ำมันนะฮะพวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงานะฮะแล้วแต่นะครับ ทาโรคผิวหนัง นะครับ ตัวนี้เคยถ่ายตัว กระเบากลักหรือกระเบียนให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาถ่ายกระเบาใหญ่ให้ดูนะ ตัวนี้เพิ่งติดลูก แต่ว่ายังไม่ ลูกยังไม่แก่นี่นะครับ ลักษณะผล กระเบาใหญ่หรือกระเบาน้ำ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพยายามจะซูมให้ดู เนี่ยนะครับ ผลจะเป็นสีน้ำตาลฮะ สีน้ำตาลแก่นะครับ ผิวหนังผิวของ ผลจะเป็นแบบลักษณะกำมะหยี่นะครับ มีขนปกคลุม ส่วนกระเบียนจะเป็นสีดำเนาะ สีดำ นะ นี่คือความแตกต่าง ตัวนี้ลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าอยู่สูง ซูมไม่ค่อยเห็นนะฮะ นะ ลูกใหญ่ใหญ่ขนาด2 กำปั้นนะ ติดหลายลูกครับข้างบน นะดกครับ แต่ว่ายังไม่ถึงฤดูสุก นี่นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ อยู่ข้างบนอีกหลายลูก นะครับ อยากพามาดูครับวันนี้ เนี่ยนะลูก ตัวนี้สูงมากครับ ใหญ่มากหลายปีนะ ตัวนี้คืออยู่ในมข.นะครับ ตัวนี้ก็คือสาธิต ศึกษานะครับ แล้วก็ ตรงข้ามนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ต้นกระเบาใหญ่นะฮะตัวนี้นะ เนี่ยนะฮะ เปรียบเทียบคนนะฮะ คนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ แต่ต้นไม้ก็ใหญ่มาก เปรียบเทียบกันดู อันนี้ก็คือ ใบนะ ตัวนี้เป็นคณะอะไรนะ คณะนิติศาสตร์เนาะ ฝั่งตรงข้ามกับสาธิตศึกษาศาสตร์ นะฮะอยู่ตรงนี้หลายหลายต้นนะครับ เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคเรื้อน ก็ใช้ต้นกระเบานี้ปลูกไว้ เพื่อจะ ทำเป็นยารักษาโรคผิวหนังต่างๆนะครับ ก็ยังเหลือร่องรอยของการ รักษาโรคอยู่นะครับ ก็คือส่วนของต้นกระเบานะมีหลายต้นครับ ต้นนี้ก็ประมาณ3 คนโอบได้มั้ง เนาะใหญ่มาก เนี่ยเดี๋ยวให้ดูลูกใหญ่ๆนี่นะ อ๋อนี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวรอให้สุกนะฮะถ้าสุกร่วงลงมาเดี๋ยวจะมาเก็บเอาเม็ดไปทำยานะครับเก็บไปเข้ายา ทำยารักษาโรคผิวหนังนะครับ ครับ ส่วนของใบก็มีรสเมาเบื่อนะครับ ใช้รักษากากเกลื้อนได้ครับ นะฮะ ใช้รักษาตำแล้วก็ พอกถูบริเวณที่เป็นนะฮะหรือผสมกับพวกสุราก็ได้นะ ผสมเหล้าแล้วก็ทาถูบริเวณผิวหนังที่เป็นโรคกากเกลื้อนนะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับสำหรับกระเบาใหญ่กระเบาน้ำ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ